พี่เปียกเชิญครับพี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอครับ
วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ
ไปอ่อนค่าครับ
มากครับพี่เปียก
สูงสุดนะฮะ ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ ค่าเงินบาทครับพี่เปียกมันมีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องครับพี่เปียก
ครับ ครับครับ
หลังจากที่ประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ประมาณเดือนหนึ่งค่าเงินบาทขึ้นไปเกือบสามสิบสี่บาทต่อหนึ่ง
อ่า
ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเงินบาทแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็วันนี้ก็สามสิบสองบาทต่อประมาณหกสิบหกสตางค์ต่อหนึ่ง
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์นะในแง่ของการลงทุนพี่เปียกพอจะแนะนำเพื่อนลงทุนได้ไหมครับนะฮะพอจะมีกลยุทธ์ในการที่จะปรับ
ครับ ได้
Port อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องมันเกี่ยวข้องกับหุ้นอย่างไรครับพี่เปียกฮะเรียนเชิญครับพี่เปียกครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับในในในวิในมุมมองของผมแล้วกันนะครับมันอาจจะมี ผิดบ้างถูกบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับสำหรับ สำหรับ บ้านเรานะครับ สำหรับทุกประเทศเลยนะครับค่าเงินเนี่ยอ่อนค่าแข็งค่าอยู่งั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาอ่อนค่าแข็งค่าเนี่ยเราก็จะไปอิงกับไอ้สกุล ยู เอส ดอลลาร์นะครับจำง่ายๆปกติก็จะเป็นเมนอยู่ที่สกุล ยู เอส ดอลลาร์เราอยากรู้เงินบาทแข็งค่าหรืออ่อนค่าเราก็จะอิงกับ ยู เอส ดอลลาร์เป็นหลักสกุลอื่นเราจะไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าจริงๆมันก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ครับ
อันนี้เวลาเรา เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับนี่เป็นช่วงตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับคำว่าอ่อนค่าหมายคือหมายความว่ามันวิ่งจากสามสิบไปที่สามสิบสี่อย่างที่อาจารย์หมอบอกนะครับ
ครับ
สามสิบไปสามสิบสี่เนี่ยแปลว่าอ่อนค่า นะครับ ตอนอ่อนค่าเนี่ยเซ็ต ก็จะวิ่งทางเดียวกับกับ กับค่าเงินแหละครับ
ครับ
อ่อนค่าขึ้นไปขึ้นไปตลาดก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เอาเอาโครงสร้างของเซ็ตก่อนนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับค่าเงินยังไง
ครับ
เมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้วคือปีประมาณปีหกสามนะครับ เงินบาทก็แข็งค่าอย่างเดียวเลยครับแข็งค่าคือวิ่งจากสามสามครับมาที่สามสิบ
ครับ
อันนี้เรียกแข็งค่า เซ็ต Index ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเนื่องจากมันเกิดโควิดนะครับมันก็จะลงมาก่อนแล้วก็ออกข้างๆไป แนวโน้มค่าเงินบาทเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ ค่าเงินบาทมันเป็นอัตราที่คนต่างประเทศนะครับเอาเงิน ยู เอส ผมผมยึดเงิน ยู เอส เป็นหลักจะได้เข้าใจง่ายนะครับ
ครับ
เอ่อเอาเอาเงิน ยู เอส มาแลกเป็นเงินบาทในบ้านเรานะครับบ้านเราจะมีเงินบาทธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารต่างๆก็จะมีเงินบาทอยู่ในกระในกระป๋องของตัวเองเนี่ย นักทุนต่างประเทศต้องเอาเงิน ยู เอส ดอลลาร์ มาแลกเป็นเงินบาทไป ครับ ถ้าแลกกันเยอะๆเนี่ย เงินมันจะแข็งครับหมอ
ครับ
อันนี้คือโดยหลักเลยนะครับคือเงินไหลเข้ามาบ้านเราเนี่ยเงินเราจะแข็ง
อืม
ถ้าเงินเราไหลออกไปข้างนอกเยอะๆเงินเราจะอ่อน
ครับ
ก็หมายความว่าเงินบาทมันแข็งค่าอ่อนค่าตามเงินที่ที่เข้ามาแลกกับเงินไหลของปริมาณไหลของเงินที่เข้ามาในระบบเราเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นผมเอาตรงนี้ก่อนนะครับ เงินลงทุนจากนักลงทุนต่างประเทศหรือเรียกว่าฝรั่งเนี่ยเอาเงินดอลลาร์มาแลกเป็นเงินบาทแล้วเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือตลาดตราสารหนี้ก็ตามเนี่ย เวลาเอาเข้ามาเนี่ยเงินมันจะแข็ง
ครับ
ณจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยครับหมอมันเกิด position ที่ผมบอกนี่แหละ คือเงินมันไหลเข้ามาทางตลาดหุ้นไทยเนี่ย
อืม
อาจจะมาตลาดหุ้นก็ได้อาจจะมาตลาดตราสารหนี้ก็ได้นะครับหรือเอามาลงทุนทางตรงก็ได้เอามาตั้งโรงงานเอามาอะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับ
ซึ่งผมเข้าใจว่ามาทั้งสามทางเลยครับรอบนี้
ครับ
เงินมันก็เลยแข็งจากสามสิบสี่เนี่ยตอนนี้ลงมาเหลือสามสิบสอง
ครับ
อันนี้พอเขาออกสมมติเขาเงินออกไปเมื่อไหร่นะครับเงินก็จะแข็งอ่อนค่ากลับไปที่สามสิบสี่ใหม่
อืม
ถ้าแนวโน้มยังเป็นแบบนี้อยู่ คือ จากสามสิบสี่ลงมาสามสิบสองแล้วลงไปสามสิบ คือแข็งค่าไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นเอาเฉพาะเราเอาเฉพาะตลาดหุ้นแล้วกันนะไม่ต้องไปลงที่ตราสารหนี้ ก็ยังเป็น net buy ต่อไปครับหมอ
ครับ
เขามีเงินลงทุนไหลเข้ามามากน้อยไม่เป็นไรแต่ว่ามันไหลเข้ามาเงินมันก็เลยแข็งค่า เอาเอาเอาตรงนี้ก่อนนะครับณขณะนี้เงิน ลงทุนจากต่างประเทศไหลเข้ามาทำให้เงินแข็งค่าไหลเอามาทำอะไรก็เข้าไหลมาซื้อหุ้นเมื่อซื้อหุ้นไอ้หุ้นชุด A ของเราก็เลยแข็งแรง มากสิกรไทยไทยพาณิชย์แบงก์กรุงเทพแข็งแรงมากๆเลยเพราะว่า เรียนอยู่แล้วผมเคยเรียนแล้วว่าเขาเข้าสามตัวนี้แหละ
ครับ
ครับ อันนี้คือเซ็ตเอาพอเอาพอเอาค่าเงินบาทกับเซ็ตมารวมกันจะเห็นว่ามันวิ่งในทิศทางเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเงินบาทมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าเนี่ย หุ้น มันก็ขึ้นแต่มันจะขึ้นถึงจุดหนึ่งนะครับหมอ
ครับ
พอมันแข็งค่าไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เอ่อ ตอนเข้ามาเข้าสายเอาเงินสามสิบสี่เอาหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์มาแลกสามสิบสี่บาท
ครับ
ไม่ทำอะไรเลยนะครับทิ้งเงินไว้เฉยๆเนี่ยครับอยู่ดีเงินบาท
อืม
แข็งค่ามาอยู่ที่สามสิบเขาก็แลกเงินกลับไปเลยเอาเงินสามสิบบาทมาแลกหนึ่งดอลลาร์ของเขากลับไปเลยเขาได้กำไรสี่สิบตังค์คือสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม โอ้ครับ
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเอามาลงทุนในตราสารหนี้เขาจะได้ดอกเบี้ยในช่วง timing ที่เขาเอามา
ครับ
ถ้าเขามาลงทุนในตลาดหุ้นเขาจะได้ตัว capital gain หรือกำไรจากการลงทุนไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินบาทมันก็จะวิ่งอยู่แค่หมอสามสิบสี่ลงมาสามสิบ สามสิบมันก็จะก็จะไม่แข็งไปกว่านี้ละ ก็ฝรั่งหรือก็ถอดก็แลกแลกเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์แล้วออกไปเงินก็จะอ่อนกลับไปที่สามสิบสี่หมายนี่คือโครงสร้างของตลาดหุ้นกับค่าเงิน
ครับ
นะครับตอนนี้ที่เรายืนอยู่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางทางเลย
ครับ
นะครับ ยังมีโอกาสถ้าเห็นเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องไปถึงสามสิบก็แปลว่าจะมีเงิน flow ไหลเข้ามาแต่ว่ามันจะไหลมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาจะจะไม่เอาแล้วเพราะว่าเขากลัวว่าพอพอพอถ้าเขาเอาเงินเข้ามาเพิ่มตรงสามสิบบาทเนี่ยแล้วมันไม่ลงไปที่ยี่สิบแปดมันกลับ วกกลับไปที่สามสิบสามเขาจะขาดทุนทันทีสิบบาทเช่นเดียวกัน
อืมครับ
ไอ้ สามบาทเช่นเดียวกันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เขายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับขาดทุนไปละ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันเขาต้องประเมินให้ดีว่าค่าเงินจริงๆเนี่ย มันมันอยู่ตรงไหน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราวิ่งอยู่ตรงนี้แล้วครับหมอสามสิบสาม สามสิบสี่เป็นข้างบนนะครับ
ครับ
ยี่สิบเก้า สามสิบเป็นข้างล่างวิ่งอย่างนี้มาสามปีแล้ว
อืมครับ
มันฝรั่งก็ใช้จังหวะค่าเงินบาทในการหมุนเงินเข้ามา
อืม
แล้วก็หมุนเงินออกไป ตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยนะพอเห็นยี่สิบเก้า สามสิบนี่เตรียมเลยเลยนะครับหุ้นเดี๋ยวก็ลงแล้วครับ
อืมครับ
ไอ้เงินบาทเนี่ยมันเราไปอิงกับค่า ยู เอส ดอลลาร์ พอ ยู เอส ดอลลาร์กราฟที่เห็นเนี่ยคือ ยู เอส ดอลลาร์เขาแข็งขึ้นนะครับ
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์เขาแข็งขึ้นเราเมื่อเทียบกับเขาเราควรจะอ่อนลงนะครับเราไม่ควรจะแข็งแบบนี้ยกเว้นว่ามันมีเงินไหลเข้ามานี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราคิดว่ามีเงินไหลเข้ามาเพราะปกติเงินบาทณขณะนี้ ถ้าไปดู ยู เอส ดอลลาร์ Index เนี่ย เราควรจะอ่อนค่า
อืมครับ
อันนี้เป็นแนวโน้มเอาไว้ดูคร่าวๆนะครับว่าเงินเงินเงินบาทมันควรจะเป็นยังไงแล้วมันมีผิดปกติยังไงเมื่อการผิดปกติก็คือมีมีคนเอาเงินเข้ามาในประเทศเราครับ
ครับ
ถ้าไม่มีใครทำอะไรเลยตอนนี้เงินบาทเราจะอ่อนค่ากว่านี้
อืม
เงินบาท อ่อนค่า เงินบาทอ่อนเอาอ่อนค่าก่อนนะครับ
ครับ
วิ่งจากสามสิบไปสามสิบสี่เนี่ยอ่อนค่าอยู่อ่อนค่าบริษัทที่ได้ประโยชน์เต็มๆคือบริษัทที่ผลิตสินค้าในไทยครับหมอ
อืมครับ
แล้วส่งออกไปต่างประเทศ
ครับ
แล้วตอนขายขายเป็น ยู เอส ดอลลาร์
ครับ
รายได้ กับกำไร ยังไงก็เพิ่มขึ้น
ครับ
เค ซี อี กับ ฮาน่า ผลิตในเมืองไทยนะครับแล้วส่งออกไปต่างประเทศอิเล็กทรอนิกส์ เพราะฉะนั้นกำไรนี่คือกำไรที่ประนักผมเอามาจาก ไลน์ แอป News นะครับ เอ่อกำไร quarter สามที่ประกาศจะเห็นว่ามันโต หนึ่งร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ทั้งปีเนี่ยโต หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โทษทีเก้าเดือนเนี่ยโต หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้ไม่ต้องแปลกใจยังไงก็เป็นทรงนี้อยู่แล้ว เพราะตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันนี้มัน มันอ่อนค่า ไปจนถึงสามสิบสี่เพราะนี่มันเป็น quarter สามถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้ปัญหามันอยู่ที่ quarter สี่ quarter เนี้ย quarter ที่เรายืนอยู่เนี่ย มันเริ่มอ่อนเอ้ยมันเริ่มแข็งค่าจากสามสิบสี่มาลงมาสามสิบสอง
ครับ
กำไรคู่นี้ครับ ใน quarter สี่จะไม่ดีเหมือนเก่า
ครับ
จะไม่ดีเหมือนไตรมาสสามแล้ว
ครับ
นะครับ ที่เหลือก็แค่ เวลาสัญญาการซื้อขายมัน มันเป็น timing เดือนต่อเดือนหรืออาทิตย์ต่ออาทิตย์หรือเป็น quarter ต่อ quarter อันนี้ไปดูข้างในอีกทีนึง
ครับ
ว่าสัญญาเซ็นไว้ยังไงตอนสัญญาขายนะครับ ว่าล็อกล็อกเอ่อราคาสินค้าไว้ตรงไหน เอส ที เอ ยางผลิตในประเทศเราแล้วส่งออกถุงมือยางผลิตในประเทศเราแล้วส่งออกนะครับ กำไรไตรมาสที่สามเนี่ยอย่าง เอส ที เอ เนี่ยทั้งปีเนี่ยโต สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นเรื่องปกติ มันจะโตเท่าไหร่เท่านั้นเอง
ครับ อืมครับ
เอส ที จี ที โต สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเรื่องปกติบริษัท ถ้าค่าเงินอ่อนค่าจากสามสิบไปสามสิบสี่บริษัทที่ผลิตของในประเทศแล้วส่งออก ยังไงก็กำไรดี
ครับ
แต่ผมแค่บอกว่าจากนี้ไป เอ่อ quarter สี่เนี่ยเงินมันแข็งค่าไอ้ไอ้ไอ้ทั้งสี่ตัวที่เราคุยกันเนี่ย quarter สี่อาจจะ drop ลง อันนี้ไม่รวมอย่าง เอส ที จี ที ที่ถุงมือยางมันเริ่มราคาขายเริ่มลดลง
ครับ
นี่เป็นเหตุผลที่ทำไม เอส ที เอ กับ เอส ที จี ที ยัง ยังไม่ไม่ขึ้นค่อนข้างลงลึกด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ ฮาน่ากับ เค ซี อี เนี่ยยังขึ้นต่อ
ครับ
อันนี้ถ้าเราถ้าเราคิดในแง่นี้แง่เดียวนะครับ ต้องขายคู่นี้ครับ
อืมครับ
เพราะไตรมาสสี่กำไรไม่น่าดีครับ คำว่าไม่น่าดีไม่ได้ไม่ได้หมายถึงขาดทุนนะครับแต่เมื่อเทียบกับไตรมาสที่สี่ปีนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
นะครับ เราคุยเฉพาะประเด็นในแง่เงินบาทอย่างเดียวครับอีกตัวหนึ่งครับ ผลิตสินค้าในประเทศไทยด้วยครับ แล้วก็ผลิตในต่างประเทศด้วย
ครับ
ซี พี เอฟ มีโรงงานที่เวียดนามที่จีนอะไรเงี้ยครับหมอทียู
ครับ
เนี่ยมีโรงงานที่อเมริกามีที่ยุโรปอะไร สองสองสองบริษัทแบบนี้ที่มีผลิตทั้งในประเทศต่างประเทศมันจะไม่มันจะไม่ได้ไม่เสีย
อืม
เพราะว่ามันจะมีแข็งค่าอ่อนค่าผสมกันไปในในในแต่ละแต่ละฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นกำไรของขาดทุนของ ซี พี เอฟ กำไรขาดทุนของ ซี พี เอฟ ที ยู จึงขึ้นอยู่กับราคาสินค้าที่เขาขายกับราคาวัตถุดิบที่เขาใช้เป็นสำคัญ
ครับ
ไม่ต้องเอาค่าเงินบาทมาเกี่ยวข้อง
อืมครับ
เพราะมันมันเหมือน square กันนะครับเหมือน square กัน
ครับ
เงินบาทอ่อน เงินบาทอ่อนอ่อนไปถึงสามสิบสี่ ถ้าผมอยู่เมืองนอกผมก็จะมาเที่ยวเมืองไทยครับ
ครับ
เพราะว่าผมเอาดอลลาร์มาแลกแล้วผมแลกได้สามสิบสี่เนี่ยผมว่าผมช้อปปิ้งสบาย
อืม
เมื่อเมื่อปีที่แล้วผมแลกได้แค่ยี่สิบเก้าบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นค่าเงินอ่อนจากการเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วโดนบังคับให้มาท่องเที่ยว เช่นมาโรงพยาบาลครับ
ครับ
ก็ต้องหาจังหวะที่ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าแล้วก็แลกเงินเข้ามาครับ
ครับ
บางคนก็วางแผนว่าจะมารักษาตัวที่เมืองไทยในปีหน้าสมมติสมมุติก่อนนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะแลกเงินตั้งแต่
อืม
ไอ้ไอ้ตรงสามสี่สามสามนะครับ
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มันมันมันแลกแล้วทิ้งไว้ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ฝากเงินในธนาคารประเทศไทยไว้ธนาคารในประเทศไทยไว้ เพราะฉะนั้น บี ดี เอ็ม เอส กับ บี เอช เนี่ย ใน quarter สี่ กำไรน่าจะดีขึ้น
ครับ
น่าจะดีขึ้น แต่ว่าพอแข็งไปถึงจุดหนึ่ง คนที่จะมาก็อาจจะคิดแล้วเออตอนนี้มันมันแพงไปก็ยังไม่มาก็ได้ แต่ผมคิดว่า quarter สี่ quarter หนึ่งปีหน้าเนี่ยยังยังมาได้กันเยอะอยู่
ครับ
ไอ เอ โอ ที กับ เอ เอ วี เนี่ยนะครับปัญหา ว่าเออจะมามาพบตอนนี้เงินบาทมันมาอยู่ตรงกลางแล้วสี่สามสิบสี่มาที่สามสองแล้วอันนี้เราเป็นปัญหาว่าเอ๊ะลอยสักหน่อยไหมให้มันให้มันอ่อนค่าอีกหน่อยไหมแล้วค่อยมาเนี่ยคู่นี้จะมีปัญหา
ครับ
แล้วถ้าเทรนแข็งขึ้นเพราะนั้นผมก็ยังตัดสินใจไม่เที่ยวไม่ไม่มาเที่ยวเมืองไทยปั๊บผมก็ ผมก็เออยังไม่มาไอ้ไอ้คู่นี้ก็กำไรก็ยังไม่มาครับ quarter หนึ่งปีหน้าก็ยังไม่มา
อืมครับ
อันนี้เราคุยไม่เราไม่รู้ไม่เอาประเด็นอื่นมาคุยนะครับเอาเฉพาะค่าเงินคุยอย่างเดียวจะได้เข้าใจเป็นเป็นล็อตๆไป เงินบาทเหมือนกันนะครับนอกจากผมจะมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ยผมเห็นสามสิบสาม สามสิบสี่ผมก็แลกผมก็แลกเงินแล้วเซ็นสัญญามาซื้อที่เลย
อืมครับ
ผมก็แลกเงินสามสาม สามสี่มาซื้อที่ดินมาสร้างโรงงาน มา contract เลย เพราะเดี๋ยวมันแข็งค่าลงไปแล้วผมผมเอ่อ ซื้อที่ได้น้อยลงซื้อของได้น้อยลง
อืมครับ
เพราะฉะนั้นวากับอมตะในไตรมาสที่สี่ ก็น่าสนใจ
ครับ
นะครับ อันนี้มาถึงกู้เงินบ้างนะครับ กู้เงินเนี่ย ถ้าเงินบาทอ่อนค่าบริษัทกู้ มีปัญหาทันทีนะครับคือต้องหาเงินมาจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับพอกู้เป็นเงินบาทไอ้กู้เป็นเงินดอลลาร์แล้วมาแลก มาแลกเป็นเอ มาทำงานแล้วเสร็จแล้วพอตอนขากลับต้อง ตอนตอนกู้มาหนึ่งดอลลาร์แลกแลกได้สามสิบเอ็ดบาทสามสิบบาทไอ้ตอนขากลับจะคืนหนี้กับเขาคืนหนี้กับดอกเบี้ยเขาครับ
ครับ
ต้องหาเงินสามสิบสาม สามสิบสี่ไปจ่ายอันนี้เวลาเงินอ่อนค่าบริษัทที่กู้จะเป็นปัญหาแต่ถ้าแข็งค่าบริษัทที่กู้ก็จะไม่มีปัญหา อันนี้การกู้เนี่ยไอ้บริษัทที่กู้ต่างประเทศก็คือบริษัทที่จะเอาเงินไปลงทุนในต่างประเทศครับ
ครับ
และเป็นบริษัทไซส์ขนาดใหญ่ ส่วนไซส์ขนาดกลางขนาดเล็กก็จะเป็นกู้ในในเมืองไทยอ่ะกู้ในเมืองไทยไม่มีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว
ครับ
ปตท.สผ.ไปลงทุนขุดน้ำจุดน้ำมันที่ต่างประเทศต้องใช้เงินดอลลาร์เท่านั้นนะครับเวลาออกออกออกหุ้นกู้อะไรพวกนี้ก็ต้องออกหุ้นกู้เป็นสกุลเงินดอลลาร์ซื้อขายก็เป็น ยู เอส ดอลลาร์หมด พวกนี้จะมีผลเอฟเฟกต์ต่อค่าเงิน
ครับ
ไอ วี แอล ก็เหมือนกันครับมีโรงงานทั่วโลกเนี่ย เพราะแข็งค่าอ่อนค่าของเขาจึงมีมีมีความหมายพอสมควร แต่บริษัทใหญ่พวกนี้จะทำ hedging ครับ hedging หมายถึงว่าล็อกค่าไว้แต่ล็อกค่าไว้ยังไงมันมันมันก็ขับมันก็ forecast ยากก็มีจะมีผิดมีถูกอ่ะ
ครับ
อย่างอย่างอย่างบ้านปูรอบนี้กำไรอาจจะน้อยลงเพราะว่าไป hedging แล้วมันขาดทุนก็มีทั้งคำว่า hedging มีทั้งกำไรและขาดทุน
ครับ
เนี่ยครับเอาเงินไปซื้อไปลงทุนสินทรัพย์ปตท.ก็ลงไปเยอะมิ้นก็ลงเยอะนะครับพวกนี้จะมีกำไรจากขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามานะครับ
อืม
มันมีขาดทุนได้มันก็มีกำไรได้นะครับแล้วแต่การเคลื่อนไหวของเงิน
ครับ
ถ้าเงินอ่อนเขาจะขาดทุนเงินแข็งเขาจะกำไร
ครับ
แต่เป็นกำไรขาดทุนในบัญชีนะครับแต่มันมีผลต่องบการเงินในประเทศเราเอง
ครับ
บริษัทที่ซื้อสินค้าจากต่างประเทศนะครับถ้าค่าเงินอ่อนเนี่ยต้องต้องจ่ายเงินเยอะครับ เอาสามสิบสี่บาทไปแลกหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ไปซื้อสินค้ามา
อืม
ที โอ เนี่ยต้องซื้อถั่วเหลืองทุกเดือนนะครับ
ครับ
ไอเดือนไหนที่ค่าเงินอ่อนก็จะมี ต้นทุนสูงหน่อยครับ เออเดือนไหนค่าเงินแข็ง กำไรก็จะเพิ่มขึ้นถ้าค่าเงินบาทแข็งจากสามสิบสองที่เรายืนอยู่ปัจจุบันลงไปที่สามสิบ ที วี โอ ในไตรมาสที่สี่หรือไตรมาสที่สามจะกำไรทันทีครับ
ครับ
จูบิลี่ก็ต้องไปซื้อเพชรจากเมืองนอกเช่นเดียวกัน
อืมครับ
ไปซื้อเพชรเสร็จแล้วก็ต้องจ่ายเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับมันก็แล้วแต่ว่าไอ้วันที่ซื้อค่าเงินมันเท่าไหร่อะ คอมเซเว่นซินเทคก็ต้องซื้อ iPhone จากต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่มันต้องซื้อเป็นสต็อกเข้ามาเรื่อยก็มีทั้งถูกทั้งแพงปนกันไปครับ ค่าเงิน ค่าเงินอ่อนค่าก็ต้นทุนแพงครับค่าเงินแข็งค่าต้นทุนก็ถูกลง
อืม
ประเทศทุกประเทศส่วนใหญ่เนี่ยต้องการให้เงินเนี่ย อ่อนค่าทุกประเทศนะครับเพราะมันขายของได้
ครับ
และอ่อนค่ามันมีประโยชน์ต่อธุรกิจในประเทศนะครับทั้งส่งออก แต่ว่าไม่เหมาะกับการนำสินค้าเข้ามาเข้ามาขายเท่านั้นเอง
อืมครับ
มันเลยมีธนาคารที่ไทยต้องแทรกแซงธนาคารกลางทุกที่นะครับต้องแทรกแซงให้ค่าเงินมันมีเสถียรภาพ
ครับ
ณขณะนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยพยายามให้เงินบาทอยู่ในกรอบสามสิบถึงสามสิบสามครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งมันมันไม่ดิฟมากพอที่จะทำมาค้าขายได้ไม่ต้องไปห่วงค่าเงินบาท อย่าให้มันโอเวอร์ไปที่สามสามไปที่สามหกนั้นอันนั้นจะมีคนที่กู้จะมีปัญหา แต่คนส่งออกจะกำไร
อืม ครับ
ถ้าแข็งลงไปมากก็คนส่งออกก็ก็ส่งออกไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับพอร์ตเนี่ย เวลาเราดูค่าเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่าอ่อนค่าเนี่ย เอ่อปัจจุบันเนี่ยผมแนะนำว่าเงินเงินพอเงินบาทมันขึ้นไปถึงสามสามสามสี่เนี่ยก็ขายหุ้นส่งออกไปเลย
อืม
ฮาน่าขึ้นอยู่ก็ขายทยอยขายไป เค ซี อี ขึ้นอยู่ก็ทยอยขายไปส่วนเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยมันมันขายมันลงมันผลประกอบการมันไม่ดีมันมีมีราคาลงมาอยู่แล้วก็ขายไม่ขายไม่ก็ไม่ต้องขาย ก็รอเงินบาทมันจะแข็งมันเพราะมันจะแข็งไปอ่อนอ่อนไปแข็งมันจะเป็นเป็นวงจรอยู่เงี้ยครับ
อืม
เราก็จะซื้อเก็บซีเจริญโภคภัณฑ์ก็ซื้อไปเพราะมันต่ำมากเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าเอาปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทมาเทียบก็บอกว่ายังไม่ไปไหนหรอก เพราะมันอยู่ตรงกลางสามสิบสอง
ครับ
ถ้าขึ้นสามสี่เมื่อไหร่ ซี พี เอฟ ก็ขยับขึ้น
อืมครับ
ที ยู ก็ไซด์เวย์อยู่เงี้ยครับค่าเงินบาทมันมันมันมีแนวโน้มแข็งมาจากสามสี่มาที่สามสองมันยังไม่ไปไหนนะครับ
ครับ
ไอ้ที่แข็งค่าและมีประโยชน์ที่ผมบอกเนี่ยผมคิดว่ามีน่าจะมีการ มารักษาในในประเทศไทยนะครับน่าจะมาเซ็นสัญญาแล้ว นะครับถ้าแข็งค่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยพวก ที วี โอ พวก คอมซิเวน ซินเน็ก พวกนี้จะกำไร
ครับ
กำไรดีเพราะต้นทุนต่ำลงครับ เพราะฉะนั้น บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย ผมคิดว่าถ้าย่อมาก็ซื้อได้นะ
อืม
หุ้นมันก็ลอยตัวสวยให้เล่นอยู่แล้ว
ครับ
บำรุงราษฎร์ผมว่าย่อลงมาก็ซื้อได้แหละดูจังหวะย่อตามแนวรับที่คุณหมอให้ในห้องไลน์อยู่แล้วมีกราฟให้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ ทุกเดือนสวัสดีทุกวันอยู่แล้วก็นั่งดูตามนั้นนะครับสนใจตัวไหนก็ดูตัวนั้น อมตะก็ได้ครับแนวโน้ม sideway up หมดเลยนะครับ
ครับ
ทำไมทำไมพวกอมตะ บี ดี เอ็ม เอส บี เอช ถึงยังไปได้อยู่เพราะว่าโครงสร้างใหญ่ของเงินสกุลดอลลาร์ ยังเป็นอ่อนยังเป็นแข็งค่าอยู่ครับ เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยโอกาสที่จะแข็งลงมาที่สามสิบ ยังไม่มีนะครับ
อืม
มันน่าจะวิ่งอยู่สามสองไปสามสาม สามสอง สามสามไปสักพักนะครับ
ครับ
นั้น เงินมันจะนิ่งอยู่ตรงนี้เพราะเงินมันจะพอเงินมันนิ่งปั๊บมันจะมีการตัดสินใจว่าโอเคอะเอาเงินเข้ามาในประเทศไทยเอามารักษาตัวกัน เอามาลงทุนสร้างโรงงานกันเลยตรงนี้ เพราะฉะนั้นยังไปได้อยู่นะครับคู่อมตะกับวา ส่วน T T ที วี โอ นี่เนื่องจากมันอยู่ตรงกลางสามสองเนี่ยเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยยังยังไม่ไปไหนแต่ว่าเนื่องจากราคามันไหลลงมาข้างล่างมากเกินไปเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะเก็บ ที วี โอ ก็ทยอยเก็บตรงนี้ได้ครับ
อืม
ไม่ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้มี ผลต่อกำไรมากนัก
ครับ
คอมเซเว่นก็ดูดีนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้ไปสักพักเมื่ออยู่ตรงนี้ไปสักพักกำไรก็จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทแล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่ากำลังซื้อ ไอโฟน สิบสาม เนี่ยเราซื้อกันมากน้อยแค่ไหนนะครับทั้งซินเน็กด้วย แต่ว่าถ้าจะเล่นเนี่ยให้ซื้อซินเน็กมากกว่าเพราะว่าตัวคอมเซเว่นมันอยู่ตรงขึ้นไปข้างบนแล้วครับ
ครับ
ซินเน็กกำลังฟื้นตัวเพราะนั้นไอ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 บริษัทที่ยังก้ำกึ่งอยู่เนี่ยว่าอยู่เงินบาทอยู่แถวนี้แต่ว่าเพิ่นราคาหุ้นอยู่ข้างล่างเหมือนซินเน็กเนี่ยแล้วคอมเซเว่นอยู่ตรงข้างบนไปแล้วเพราะนั้นให้เลือกซินเน็กเวลาเล่น
ครับ
ส่วนหุ้นอีกประเภทหนึ่งคือไม่เกี่ยวกับค่าเงินบาทนะคือหุ้นที่ทำมาหากินอยู่เมืองไทยเนี่ยครับกู้ก็กู้เมืองไทยอันนี้ไม่มีผลต่อค่าเงินบาทเลย
ครับ
ก็ไม่ไม่ต้องใช้ค่าเงินบาทในการประเมินนะครับ
อืม
ผมเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ใช้เวลาไปยี่สิบนาทีนะ
พี่เปียครับมีคำ
เรื่องมันเรื่องเรื่องมันมีแค่นี้ครับ
คำถาม ครับมีคำถามจากเพื่อนลงทุนครับ พวกสถาบันการเงินแล้วก็พวกไฟแนนซ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องไหมครับพี่เปียกเห็นวันนี้พวกไฟแนนซ์มันขึ้นกันมาหลายตัวเลยฮะสวัสด์ เอ็ม ที ซี ติดล้ออะไรพวกนี้ครับวันนี้ขึ้นมา สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ บางทีก็ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีหลายตัวเลย มีมีผลไหมฮะพี่เปียกพวก
ไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับค่าเงินครับไม่เกี่ยวกับค่าเงินครับ
ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เขาเขาเขาคาดว่าไอ้ผลกระทบทางด้านลบจะไม่ค่อยมีครับ
ก็ ครับ
จากการเปิดการแข่งขันสูงกับการถูก disrupt ในในธุรกิจการเงิน
อืม ครับ
แต่ผมคิดว่ามันคงไปไม่ได้ไกลนะ
ครับ
ส่วนตัวผมนะ
ครับ ก็เนี่ยฮะหลายท่านเนี่ยกำลัง กำลัง เรียกว่าก้ำกึ่งครับพี่เปียกเพราะว่า ค่าเงินบาทมัน
ครับ
มันเริ่มแข็งค่าขึ้นมาตรงกลางๆพอดี เหมือนกับกราฟที่พี่เปียกบอก
ใช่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 
มันมาจากสามสิบสี่บาทแล้วมันเหลือสามสิบสอง และไอ้ต่ำสุดที่มันเคยลงเนี่ยประมาณยี่สิบเก้า
ครับ
สามสิบนะฮะ ทีนี้มันเป็นหัวเลย
อ่าคิดว่ายังไม่ถึงครับหมอไม่ถึงหรอกเพราะว่าไอ้เงินยูเอสดอลลาร์มันมันยังอ่อนค่าอยู่เยอะเทรนด์มันเป็นของอ่อนค่าอยู่
ใช่ครับ ครับ ปัญหาก็คือบริษัทจดทะเบียนอย่างที่พี่เปียกโชว์นะฮะอย่างเช่นพวกอิเล็กทรอนิกส์นี่ขึ้นมาเยอะมากครับแล้วก็ทำ new high กันเรื่อยๆ นะครับแล้วก็
ครับ
อีกพวกหนึ่งก็ไม่ขึ้นเลยนะฮะก็กลายเป็นลงสวนนะครับนี่ก็ผมว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่
ครับ
ที่ น่าจะพออธิบายได้นะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าเราตั้งใจฟังเมื่อกี้นะฮะที่พี่เปียกบอกนะครับว่าการปรับ Port คืออะไรนะการปรับ Port คือการชิงจังหวะนะครับในการทำกำไรสูงที่สุด <laughs> พูดง่ายๆคืออย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าเราไปซื้อในตำแหน่งที่มัน
ใช่ใช่
ตำแหน่งที่เรียกว่า
ใช่
จุดมันกำลังพีคอย่างเงี้ยฮะมันเป็นอะไรที่ที่พวกเราต้องต้องเรียกว่าถ้าจับใจความพี่เปียกสอนนะเอาไปเอาไปทำการบ้านต่อนิดนึงเนี่ยจะรู้เลยว่า
ใช่
ค่าเงินบาทนี้มีความสำคัญนะฮะ ถ้ามองกันดีๆนี่คือ
ครับ
บริษัทจดทะเบียนที่เขามีรายได้จากการส่งออกเนี่ยมันชัดเจนมากเหมือนที่เปียกบอกนะแทบจะไม่ต้องเดาผลประกอบการเลยนะฮะ ส่วนพวกที่
ไม่ต้องเดาเลยครับ
โดน ค่าเงินเล่นงานก็ก็จะมีสภาพหลายบริษัทที่ไม่ฟื้นนะครับนะไอ้พวกนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายท่านนี่เซอร์ไพรส์ ซี พี เอฟ มากครับพี่เปียก
ครับ
ขาดทุน ห้าพัน ล้านหลายท่านแบบเออมันก็ราคาหุ้นมันก็ลงมาเรียกว่าโอ้เยอะแล้ว
คือมันเซอร์ไพรส์ทั้งตลาดนักวิเคราะห์ก็ไม่ได้คาดว่าจะติดลบนะผมนั่งดูบทวิเคราะห์นะ
ครับ
แล้วก็ราคาหุ้นมาลงมาก่อนผมก็ยังสงสัยว่าราคามันลงทำไมลงมาข้างล่างตรงที่มันยืนอยู่ตรงยี่สิบห้าบาทเนี่ยเป็นราคาล่างของมันเลย ข้างบนมันอ่ะสามสองมันเล่นอยู่เงี้ยครับยี่สิบห้าสามสอง
ครับ
ราคาลงมาก่อนงบนะครับตัวนี้
ครับ ก็น่าจะน่าจะได้ประโยชน์นะฮะแล้วก็พวกเราก็ไปทำการบ้านนะครับต้องขอบคุณพี่เปียกมากครับแล้วก็ท่านใดที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าสมาชิกนะฮะก็เรียนเชิญที่ ไลน์ Official นะครับ นะก็จะมีทีม หมอส่องกล้องนะครับแล้วก็ทีมพี่เปียกนะฮะแมงเม่าสำราญนะครับ
ครับ
คอยให้บริการพวกเรานะครับ
ครับ
ไปช่องทางไหนได้ไม่มีปัญหาเลยครับไปช่องทาง Facebook พี่เปียกได้เลยนะครับแมงเม่าสำราญนะครับเข้าไปตรงนั้นได้สะดวกมาทางนี้ก็มานะฮะเรายินดีนะครับให้บริการเราทำงานร่วมกันครับสองเพจนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนนักลงทุนทุกๆนะฮะสัปดาห์นะครับก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นวันพุธนี่แหละฮะที่เราจะพอมีเวลามา
ครับ ครับ
meeting กันนะครับนะสัปดาห์หน้าก็น่าจะมี
ครับ
topic ดีๆให้พี่เปียกได้มาแนะนำเพื่อนทุนอีกนะครับ <laughs>
ได้ครับได้ยินดีครับยินดีครับหมอครับ
ครับก็วันนี้ขอบคุณพี่เปียกมากครับพบกันสัปดาห์หน้าครับพี่เปียกสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับหมอครับสวัสดีครับ